กลับมาอีกครั้งกับช่อง Kuro_Kunnn วันนี้ก็จะมาอ่านมังงะเกิดใหม่เป็นเจ้าชายอันดับ 7 ตอนที่ 4 แล้วที่อยู่ตรงนั้นน่ะ เป็นใครกันน่ะ หาเจอในระยะขนาดนี้ เดี๋ยวก่อน อยากรู้ว่าเรื่องที่เกี่ยวกับดันเจี้ยนแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับจิตด้วยสิ ถ้าออกไปในสภาพแบบนั้นแล้วก็ จะ ให้ความแตกเรื่องเป็นเจ้าชายอันดับที่ 7แล้วครับ ก็จริง ไม่มีคำตอบ สรุปคือเป็นศัตรูสินะ ชิบหายแล้ว ทำไงดี ยินดีที่ได้รู้จัก ผมโรเบิร์ต นักผจญภัยฝึกหัดครับ เวทมนต์รูปแบบภาพลวงตา จำลองรูปแบบ เวทมนต์แปลงร่าง แต่ว่ามันมีขีดจำกัดที่เป็นรูปร่างที่เคยเห็น หากแปลงร่างเป็นคุณพี่อัลเบิร์ต แล้วก็อาจจะมีแต่สร้างปัญหาให้ ดังนั้นใช้การไล่สองชั้นที่จำมาจากกิม มือซ้ายเป็นรูปร่างของเรา มือขวาเป็นรูปร่างของพี่อัลเบิร์ต ใช้สองรูปร่างคูณกัน จะสร้างรูปร่างที่เป็น original ไม่เคยมีในโลกนี้มาก่อน โรเบิร์ต ฉันชื่อเต๋า ใช้ศิลปะการต่อสู้อย่างที่เห็น นักผจญภัย rank D นอ มีพิรุธ เหรอ เลียนแบบรูปร่างเนี่ยสมบูรณ์แบบเลยนะครับ เป็นหนุ่มหล่อแหละ ฝึกมาจนถึง 18 ปี ฉันกระโดดข้างออกจากโรงฝึกเพื่อค้นหาเผชิญหน้าและกลายเป็นนักผจญภัย แต่เด็กผู้ชายที่โดนหยุดโดยผู้หญิงอ่อนแอ ฉันคนนี้ที่ไม่มีคนในฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้ว หนุ่มหล่อคนนี้จะต้องเป็นแฟนของฉัน ถ้าไม่ว่าอะไรแล้วก็เข้าร่วมดันเจี้ยนด้วยกัน แต่ถ้าหากต้องการล่ะนะ ถ้าหากยุ่งอยู่แล้วก็คนอื่น ไว้ใจฉันได้เลย ขอบคุณครับ ตระกูลศิลปะการต่อสู้เต๋ากลายมาเป็นพรรคพวก ดันเจี้ยนไม่มีชื่อ ความยากโดยประมาณ B โรเบิร์ต เห็นไหม ตกหลุมรักฉันหรือยัง และไม่ได้ดูเลยนี่หว่า เห็นอยู่นะ สุดยอดจังนะเต๋า เป็นนักผจญภัยคนเดียวเหรอ ยังหานักผจญภัยที่เป็นพวกพ้องดีๆไม่เจอน่ะ ฉันดีพอไหมนะ อีกอย่าง การโจมตีนั่นคือสิ่งที่เรียกจิตงั้นเหรอ โรเบิร์ตรู้จักจิตด้วยงั้นเหรอ หายากนะที่คนรู้จักศิลปะของจิต เหมือนกับสิ่งที่เรียกว่าพลังเวทแต่ใช้เวทมนต์สินะ ดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับกฎการหายใจของเต๋าแต่ว่าคงจะเป็นแบบนี้ อีกอย่างนะ ถึงจะรู้สึกอย่างนั้นก็เถอะแต่มันไม่สำคัญหรอกน้อ แค่ความรู้สึก การฝึกลมหายใจนั้นเริ่มจากการหายใจจบลงด้วยที่หายใจนอก การหมุนเวียนของจิตในร่างกายทำให้เกิดการระเบิดความสามารถทางร่างกายที่เหนือมนุษย์ที่มีความเข้ากันได้กับลมหายใจนอก ถึงแม้จะมีเพียงแค่รู้สึกถึงจิตภายในร่างกายจำเป็นที่จะ ฝึกฝนลมหายใจค่อนข้าง สูงมากเลยนะ ยิ่งกว่านั้นทำให้จิตของฉันตกหลุมรักง่ายกว่า เดี๋ยวสิโรเบิร์ตเมื่อกี้หรือว่าจะเป็นจิตของลมหายใจงั้นเหรอ ลองเลียนแบบเต่าดูน่ะ ยากจังนะ เลียนแบบ แล้วไม่ได้นะ โรเบิร์ต การหายใจของจิตน่ะ ถ้าไม่ชินมันจะ เกิดการเผาไหม้ในปอด ไม่ได้ฟังเลยนี่นะ ที่จริงภายในร่างกายรู้สึกได้เป็นพลังงานที่แตกต่างจากเวทมนต์ พลังนี้สามารถใช้ประโยชน์ได้ เวทมนต์นี้ ช่วยไม่ได้เนาะฉันจะสอนเรื่องของจิตให้มากกว่านี้เอง ขอบคุณนะเต๋า เป็นสิ่งที่อยากจะฟังแหละ ผู้หญิงที่ฟังแต่ตัวเอง และลอง ลมหายใจนั้นจนกว่าจะออกดันเจียนอย่าใช้มันออกมานะ โอ๊ส สมกับเป็นเด็กเวรจริงๆแหละนะ เป็นชีวิตที่แข็งแกร่งอะไรขนาดนี้ แต่ทำไมถึงไม่มีความสนใจเลยล่ะ ที่สนใจก็คงจะเป็นการแสวงหาเวทมนต์เท่านั้นแหละนะ นั่นคงเป็นเหตุผลของท่านลอยแน่นอนคนที่ใกล้ชิดด้วย หาเจอแล้วนะคะ ท่านลอย ชิวฟ้า เมื่อกี้นี้คือกระสุนพลังจิตไงล่ะ แล้วก็เมื่อกี้คือบอสของดันเจี้ยนนี้หมาป่าสีเทา เท่านี้ก็สามารถเปิดกล่องสมบัติดันเจี้ยนได้แล้วแหละ โอ้ ถึงจะพูดแบบนั้นเท่าที่ดูทรัพย์สินของดันเจี้ยนก็มีแค่ขอบเขตที่การเติบโตไม่เปลี่ยนแปลงเลยเนาะ การเติบโตที่ว่าการเติบโตเนี่ยคือดันเจี้ยนงั้นเหรอ เดิมทีแล้วดันเจี้ยนคืออะไรถ้าไม่จัดการบอสแล้วก็กล่องสมบัติไม่ได้แล้วโครงสร้างภายในที่แปลกแบบนี้น่าสนใจตลอดเลย โรเบิร์ตน่ะสนใจภายในมากกว่าข้างในกล่องสมบัติอีกเนาะ แน่นอนในนั้นเองก็สนใจแหละนะ ในช่วงเวลาสั้นๆชินกับการใช้จิตลมปราณ นี่แหละคือ ในที่สุดก็เป็นไปได้สวยแหละ ถ้าปล่อยให้เกิดความรักแล้วก็จะยอมรับการเป็นเจ้าสาวจากตาแก่น่ารำคาญสักที เต๋าลองเปิดกล่องสมบัติกันเถอะ คงจะอย่างนั้นล่ะเนาะ เอาเถอะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกนะ แต่ นะ จบแล้วกับตอนที่ 4 ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ บ๊ายบาย